สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามากู้ลอบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมากู้ลอบในอ่าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปกู้ในอ่าง เดี๋ยวเราลองมาดูลอบในป่าที่ ผมดักทิ้งไว้ในป่าเตยดูสักหลังหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปในอ่างกัน ไปครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ครับว่าจะมีหรือเปล่าวันนี้ อันนี้ผมดักทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ผมไม่ได้มากู้ นะครับ ก็เตยแบบนี้นะครับ ก็จะเดินค่อนข้างลำบากหน่อย เพราะว่าเตยแบบนี้มันจะมีหนามด้วยหนามเต็มเลย <laughs> อุ๊ย อุ๊ย ยอด ยังไม่ทันถึงรอบเลยครับดู นี่ครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกถากนะครับ ครับผม มารอบอยู่ด้านหลังผมเลย มาดูกันมีอะไรหรือเปล่า ได้ไหม ทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็ดักทิ้งไว้ก็ รอช่วงที่ปลาลงจากคลอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงเลยไม่ลึกเกินนะ มีอะไรหรือเปล่าโอ้โหดูขยะจุกปากรูแล้วอะไรจะไปเข้าได้ครับ เอ้า อุ้ยมีครับมี มีอยู่มีอยู่อุ้ย <laughs> นี่ครับ โอ้ย นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ พลาดเนี่ยผมว่าเข้าไม่ค่อยรอดอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 รอบขาด <laughs> โอ้ยเกือบออกเลย
ยกขึ้น
มันจะยกก่อน ยกไปฐานนี้ก่อน นี่นะ นี่ครับ เต็มแรกครับออกมาเองเลยสงสัยรอบจะขาด เดี๋ยว ก็ ทั้งหมดนะครับที่เห็นมีอยู่สามตัว แต่ไม่รู้จะได้กินทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าหลอดมันขาดหรือยังไงก็ไม่รู้ว่าออกมาได้ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับกำลังสวย มาเดี๋ยวมาดูนี้กันโอ้ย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  มันขาดตรงไหนหรือเปล่า มันพุ่งมาได้ อ้าว มีเจ้าถิ่นอยู่หนึ่งตัวครับ มันออกช่องไหนอะพุ่งปรูดออกมาเลย ก็ไม่ขาดหรือมันออกตามนี่ โอ้อยู่ในกระตัวสวยๆอยู่ครับ อะไรอะไรตุ้มไปหน่อย นี่ครับ มีเต่าอยู่หนึ่งตัวนะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับมา มาลุ้นเลขกันต่อเอาตรงช่วงท้องก่อน แล้วก็ จะล้างให้หน่อย จะเกิดมี เอฟ ซี ที่ชอบ ครับ ดูเสร็จแล้วเราก็ปล่อยนะครับ มา เอาตะช่อนออก นี่ครับ ตัวที่สอง ก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะเริ่มย้ายรอบลงมาในคลอง อยู่ในป่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ก็มีดักไว้แค่ลูกเดียว แต่หลังจากนี้อาจจะค่อยๆไล่ กลับมาวางนะครับนี่ แต้มที่สาม เดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> รู้สึกว่า จับไม่ค่อยถนัดมือเลย นี่ครับผม สามแต้ม กับรอบในป่าเตยนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆ ใช้ได้อยู่นะครับ สามตัวก็ประมาณกิโลเศษๆครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในอ่างกันอีกหน่อยนึง ไป ไปครับดูในป่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งหลังโดนมาสามแต้ม เดี๋ยวเราลองมาดูในอ่างกันบ้างครับนู่น <laughs> อยู่บนบกเลยนะครับก็งวดที่แล้ว มาว่าจะย้ายเลยไม่ได้ย้ายผมก็เลยเอาวางไว้เฉยๆไปดูกันครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่า อยู่โล่งๆเลยนะครับน้ำตื้นๆ ยังไม่ได้ย้ายรอบ ทิ้งไว้มาตั้งนานแล้วนะครับก็น่าจะหลายวันอยู่ ก็ ทิ้งไว้เผื่อฟุก ด้วยโล่งๆไม่มีอะไรบังเลย อย่าบอกนะว่ามีอ่ะ อุ้ยด้วยอุ้ย ด้วย โอ้โหกระพือเลย <laughs> ดู ตายด้วย เต็มเลยครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรต่อปลาอะไร ดูว่าเป็นไม่ได้ยังไงครับเนี่ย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  <laughs> สุดยอดเลยครับ ขนาดวางแบบไม่ได้นั่นอะไรเลยนะครับวางไว้เฉยๆเลยโดๆเลย มาครับมาดูกันว่ามีกี่ตัว โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยสุดยอด โอ้ย <laughs> ดูครับ <laughs> หลังเดียวทั้งปลาช่อนปลากระสงปลานิล ครบเซตเลยนะครับหลังนี้ มาเดี๋ยวเทใส่อ่างให้ดู อันนี้ผมวางไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ใส่เหยื่อแล้วก็ ไม่ได้วางตามทางปลาท่านคือวางไว้เฉยๆเลยโล่งๆ โอ้ยมีปลาดุกอยู่ตัวด้วย แต่รู้สึกเหมือนว่าปลาช่อนจะผอม ทิ้งไว้นานเกินไปหรือเปล่า มา ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับ หลังเดียวนะครับ นี่ แต่ปลาช่อนตัวนี้รู้สึกผอมปล่อยนะ
ปล่อยเถอะ
นี่ครับ ปล่อยนะครับผอม ไปเลย
อุ้ย
โอ้ย ครับที่เหลือนี่ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่า ไม่มีผอมชุดนี้ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ หมาแล้วนะครับสุดยอด เฮงแบบพิสดาร <laughs> อุ้ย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 อ้าวลงไปนู่น โอ้ยมีปลานิลตายหนึ่งตัวนะครับ แต่ไม่รู้ที่เหลือจะมีอะไรมากมายกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ก็ทิ้งยาวเหมือนกันนะครับทิ้งไว้ตั้งแต่เป็นอาทิตย์เนี่ย มามาดูกัน โอ้ปลานิล จับปลาก่อนอยู่นอกรอบอุ้ย โอ้ตรงขนาดนี้ ลูกปลากระสงลูกปลาช่อน มาดูครับ นี่ นี่ น้ำกระจายอีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม ปลาน้ำกระจายมีปลาดุกสองตัว แล้วก็ ปลานิลหนึ่งตัว กับ ปลานิลตายหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ มาเดี๋ยวมาเอาออกก่อน โอ้ยแกะดีกว่าเอ้ยเทดีกว่า รู้สึกเหมือนมีปลาดุกด้วย นะครับ นี่ ปลาดุกใส่สวยเลยนะครับ นี่ครับ หลังที่สามนะครับ ปลาดุกตัวสวยเลย แล้วก็ปลานิลอีกหนึ่งตัวครับ หลังที่สามมีสามตัวครับผมไป ไปลุ้นไปมันกันต่อ ไปครับ มาครับมาดูลูกนี้กัน มีอะไรหรือเปล่ามันเงียบนะ มาครับมาดู ก็หลังนี้นะครับเป็นหลังที่สี่แล้วนะครับ มีอะไรหรือเปล่าเอ แลนนิ่งกริป โอ้มีเหมือนกันครับ นี่ โอ้ยมีปลากดอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ปลากระสงสองสามตัวนะครับเหลือก็เป็นปลาเล็กๆนี่ นี่ครับปรากฏ กระสง ไปครับไปกันต่อเลย มาครับเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันหลังสุดท้าย จะมีกระหมานหรือเปล่า กูมาทั้งหมดสี่หลังตอนนั้นนะครับหมานทุกหลังแต่เดี๋ยวมาดูหลังนี้กัน มีตัวไหม เกือบเกือบอยู่บนบก ลักษณะน่าจะมีนะครับ มีแน่แต่ไม่รู้ว่ามีมากหรือมีน้อย ดูครับ ลุ้นหน่อยลูกสุดท้ายด้วย หนึ่งสองสามโอ้โหนี่ครับ <laughs> มีหลายตัวเลยนะครับ ดู ใช้ได้เลยนะครับปลากระสง แล้วก็ปลานิล มาเดี๋ยวมาเทออกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยตรงนี้เลย จับออกดีกว่า จับอันนี้มันแห้ง อุ้ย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  เดี๋ยวปรากฏอยู่นู่นอีกตัวไม่ได้ใส่ถุงอ้วนนะครับอยู่นู่นอีกตัวมา เดี๋ยวเรามาสรุปแค่นี้แล้วกัน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับรอบหาหลัง นี่ครับ หมานๆอีกแล้วนะครับ เยอะเลย ปลาช่อนปลากระสงปลานิลนะครับแล้วก็มีปลาดุกมาแจมอยู่ประมาณ สองสามตัว ครับผม โอเคครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบวิธีการทำมาหากินแนวแนวมันๆแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย ครับผม สวัสดีครับ โอ้โหตึงมือเลย <laughs> เอ้ย นี่ ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่